เปิดประวัติแบรนด์ดังอย่าง Gucci Gucci แบรนด์ Luxury สัญชาติอิตาลีเจ้าของโลโก้ Double G ที่คุ้นตา รวมทั้งดีไซน์การออกแบบที่หรูหรา เป็นเอกลักษณ์มานานเกือบศตวรรษ Gucci มีลายการผลิตสินค้าตั้งแต่กระเป๋า เครื่องประดับ น้ำหอม รวมไปถึงนาฬิกา และยังเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยม และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่กว่าแบรนด์นี้จะกลายมาเป็นแบรนด์ที่ทรงอิทธิพล ในวงการแฟชั่นดังปัจจุบัน แบรนด์ Gucci จะต้องผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมาย วันนี้เรามาร่วมย้อนเวลา หาคำตอบไปพร้อมๆกัน The Story Begins Guccio Gucci เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ณ เมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ครอบครัวของเขาเป็นช่างฝีมือทำเครื่องหนัง แต่ไม่ค่อยตรงกับความชอบของเขาสักเท่าไหร่ Gucci จึงออกเดินทางตามล่าความฝันที่เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยได้ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป ก่อนจะมาทำงานให้กับฟรานซี เจ้าของบริษัทผลิตกระเป๋าเดินทางอย่างแบรนด์โทนี่ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด Gucci เริ่มธุรกิจแรก โดยการผลิตอานม้า และอุปกรณ์เสริมอื่นๆสำหรับนักขี่ม้า ซึ่งทุกชิ้นผลิตจากวัสดุหนังอิตาลีที่มีคุณภาพสูง รวมถึงรายละเอียดของแถบผ้าทอสีแดง และสีเขียว อันเป็นเอกลักษณ์ที่แสนโดดเด่น ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรายละเอียดของอานม้า ณ เมืองฟลอเรนซ์ บ้านเกิดของเขานั่นเอง โดยในขณะนั้นเขามีอายุได้ สี่สิบ ปี ในช่วงยุคคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนื่องจากการคว่ำบาตรทางสินค้าประเภทเครื่องหนังของอิตาลี Gucci จึงได้เริ่มขยายการผลิตไปสู่อุตสาหกรรมสิ่งทอ เกิดเป็นลวดลายโมโนแกรม Double G โดยมีมุมทั้งสี่ด้านเป็นตัวอักษร G สอง ตัว ต่อเนื่องสลับกันบนผืนผ้าใบสีน้ำตาลเข้ม ถักทอจากผ้าฝ้ายใยกัญชง Tan Hemp Fabric ต่อมาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง Gucci ขาดแคลนวัสดุผลิตกระเป๋า จึงใช้ไม้ไผ่ญี่ปุ่น ที่ผ่านกรรมวิธีผลิตแบบพิถีพิถัน มาทำเป็นหูจับกระเป๋า เกิดเป็น Iconic Bamboo Bag และได้รับการจดสิทธิบัตร จนหูจับแบบไม้ไผ่นี้ ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของ Gucci ที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างมากจนถึงปัจจุบัน Gucci มีลูกถึง หก คน แต่มีเพียงลูกชายทั้ง สาม คนของเขา คือ อัลโด วาสโค และโรโดโฟ ที่เขาได้ชวนเข้าร่วมธุรกิจด้วย ทั้ง สาม คนได้รับมอบหมายให้ขยายกิจการของแบรนด์โดยการนำ Gucci ไปเปิดสาขาที่โรม ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และมิลาน ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยแบรนด์ Gucci ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม Gucci ได้เปิดร้านสาขาแรกที่เมืองแมนฮัตตัน ซึ่งถือว่าเป็นร้านเครื่องหนังระดับสูงของอิตาลีร้านแรกในประเทศสหรัฐอเมริกา กิจการตกทอดมาถึงลูกชายของเขา อัลโด รวมถึงพี่น้องที่ช่วยกันโปรโมทแบรนด์ไปสู่ความเป็นสากล โดยมีสาขาทั้งที่ลอนดอน ปารีส และนิวยอร์ก Gucci ได้กลายมาเป็นที่กล่าวขานเพียงชั่วข้ามคืน เมื่อกระเป๋าไม้ไผ่ปรากฏในภาพยนตร์ของโรแบร์โต โรซาลินี ในปีคศ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่อง Viaggio in Italia สัญลักษณ์ จี จี ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้น กลายมาเป็นที่โปรดปรานของดาราฮอลลีวูด รวมถึงราชวงศ์ยุโรปอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วันแรกที่มีการเปิดสาขาที่อเมริกา Gucci ได้รับเกียรติจากประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี มาเป็น Ambassador ให้กับแฟชั่นจากอิตาลีเป็นท่านแรก รวมเวลากว่า หกสิบหก ปี ที่ Gucci ดำเนินกิจการภายในครอบครัว ก่อนจะถูกขายให้ Investcorp อัลโด Gucci เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ณ ตอนนั้นเขาอายุ แปดสิบสี่ ปี The New Empire ในที่สุด มาอูริชิโอ Gucci ลูกของโลโดโฟ Gucci ได้ทำการฟื้นฟูกิจการ และภาพลักษณ์ที่ย่ำแย่ของ Gucci คืนกลับมา โดยความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญคนสำคัญ คือ โดเมนิโก เดอโซเล รวมทั้ง ดอน เมโล ซึ่งถูกดึงตัวเข้ามารับผิดชอบด้วยอีกคนในตำแหน่ง Creative Director นอกจากนั้นยังมีการว่าจ้างทอม ฟอร์ดเข้ามารับตำแหน่ง Junior Designer แต่การบริหารในเวลานั้นได้ประสบปัญหาเรื่องการควบคุมและจัดการบัญชีค่าใช้จ่าย ส่งผลให้บริษัท Gucci ขาดทุนรวมๆราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนในที่สุดบริษัท Investcorp ก็ได้กดดันให้มาอูริชิโอขายหุ้น ซึ่งในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถือว่าบริษัท Gucci ประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก เป็นผลให้ซัพพลายเออร์เริ่มขาดความเชื่อมั่นในตัวบริษัท ทำให้โดเมนิโก เดอโซเล ในฐานะ ซี อี โอ ของแบรนด์ Gucci ในขณะนั้น ทำการผลักดันกิจการให้บริษัทฟื้นตัว และกลับมามีกำไรได้ จนในที่สุด ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Gucci ได้กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง จากการที่บริษัท Pinault Pantone Codut หรือกลุ่ม พี พี อาร์ โดยการบริหารงานของ ฟรองชัว ปีโน เข้ามาซื้อหุ้นของ Gucci จำนวน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าถึง สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ Gucci ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การบริหารของ พี พี อาร์ ส่งผลให้ในปีคศ สองพันสิบเจ็ด Gucci สามารถทำรายได้สูงถึง สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยจะมีมูลค่ามากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ นิตยสาร Forbes ของอเมริกายังได้ทำการจัดอันดับให้แบรนด์ Gucci มีมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลก และติดอันดับ สี่สิบสี่ จากการจัดอันดับ World Most Valuable Brands ด้วยมูลค่าแบรนด์ที่สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ Gucci ยังได้ดึงตัวอเล็กซานเดอร์ แมคควีน อดีตดีไซเนอร์มากฝีมือจากแบรนด์ Givenchy เข้ามาร่วมงานด้วย ทำให้ปัจจุบันภายใต้การบริหารงานของ มาโค บิเซรี ซี อี โอ คนล่าสุด นอกจากภาพลักษณ์ที่แสดงถึงความหรูหรา งานฝีมือที่รังสรรค์ออกมาอย่างปราณีตและตั้งใจ ด้วยเกรดวัสดุคุณภาพพรีเมียม จึงไม่แปลกใจเลยว่าแบรนด์ Gucci จะติดอันดับแบรนด์หรูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลก และทั้งหมดนี้ก็คือประวัติแบรนด์ดังอย่าง Gucci กับความ luxury ที่ยืนหยัดมาถึงหนึ่งศตวรรษ